ปี 2565 ที่ผ่านมานะครับ ต้องบอกว่าเป็นปีที่เราเริ่มเห็นแสงสว่างจากที่มืดมนกันมาหลายปีของวงการอสังหานะครับ เพราะว่าตลาดเริ่มมีการฟื้นตัวหลังจากที่ผ่านพ้นช่วงโควิด รวมถึงมีมาตรการต่างๆของรัฐคอยสนับสนุนด้วย ดังนั้นเราเลยจะเห็น Developer ต่างๆเนี่ยเขาเดินหน้าเปิดตัวโครงการกันแบบไม่พักเลยครับ เช่นเดียวกันกับปีนี้นะครับที่เราจะเห็น Developer ส่วนใหญ่เขาเดินหน้าต่อยอดความสำเร็จจากปีที่ผ่านมา ด้วยการวางแผนเปิดตัวโครงการเป็นสถิติ all time high จากปีที่ผ่านมานะครับ ดังนั้น Think Update วันนี้ผมเลยจะพาเพื่อนๆทุกคนมาชม 5 Developer ที่มีมูลค่าการเปิดตัวโครงการสูงที่สุดในปี 2566 นี้ จะมีเจ้าไหนบ้างเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ เริ่มต้นกันที่อันดับ 5 นะครับ ในมูลค่าเปิดตัวโครงการของปีนี้ที่ 40,000 ล้านบาทกับ sc asset ครับ ที่ปีนี้เขาตั้งเป้าเปิดตัวโครงการทั้งหมด 25 โครงการนะครับ โดยจะแบ่งออกเป็นแนวราบ 22 โครงการ แล้วก็คอนโดมิเนียมอีก 3 โครงการครับ โดยโครงการที่น่าสนใจเนี่ยผมมองว่าเป็นโครงการ 95 East One ครับ ที่เขาเป็นแบรนด์บ้านเดี่ยวในระดับ Ultimate Luxury ที่มีราคาเปิดตัวที่สูงที่สุดเท่าที่เคยมีมาที่ 100 ล้านบาทนะครับ แล้วก็มีจำนวนจำกัดเพียงแค่ 10 ยูนิตเท่านั้น มูลค่ารวมโครงการอยู่ที่ 970 ล้านบาทครับ ส่วนโครงการประเภทคอนโดมิเนียมนะครับเขาจะมีการเปิดตัวแบรนด์ใหม่ใน 2 ทำเลที่น่าสนใจ อย่างทำเลรัชดาพระราม 9 ที่จะเป็นคอนโดราคาเริ่มต้น 2 ล้านต้นๆนะครับ และทำเลศรีปทุมเกษตรที่จะเป็นคอนโดมิเนียมที่ติดรถไฟฟ้าแบบ0เมตรเลย ก็น่าจะเหมาะกับคนที่เดินทางด้วยรถไฟฟ้าเป็นประจำนะครับ ยังไงต้องลองติดตามมาดูนะครับว่าเขาจะทำเป็นแบรนด์อะไร มาต่อกันที่อันดับ 4 ในปีนี้นะครับกับ supalai ที่เขาวางแผนเปิดตัวโครงการถึง 37 โครงการเลย มูลค่ารวมอยู่ที่ 41,000 ล้านบาทครับ โดยจะแบ่งออกเป็นโครงการแนวราบทั้งหมด 34 โครงการนะครับ แล้วก็คอนโดมิเนียมอีก 3 โครงการ ซึ่งต้องบอกว่าในปีนี้เนี่ย supalai เขาให้น้ำหนักกับโครงการต่างจังหวัดถึง 20 โครงการเลยทุกคน โดยรวมๆแล้วนะครับก็มีโครงการที่น่าจับตามองใน segment บนอยู่หลายโครงการเลยครับ เช่นบ้านเดี่ยวหรูอย่าง supalai พรามวิลล่ากรุงเทพกรีฑามอเตอร์เวย์และ supalai ริเวล่าโกเวอร์เมนต์เซ็นเตอร์เชียงรายนะครับโฮมออฟฟิศ 4 ชั้นกับ supalai แกรนด์เอเซนต์อรุณอมรินทร์หรือคอนโดมิเนียมอย่าง supalai พาร์คเอกมัยพัฒนาการครับ ปีนี้อันดับที่ 3 เป็นของ Origin ครับ ที่เขาเตรียมเปิดตัวโครงการเป็นสถิติ All Time High ที่ 42 โครงการครับ มูลค่ารวมทั้งหมดอยู่ที่ 50,000 ล้านบาทเลยทุกคน โดยจะกระจายไปที่ 13 จังหวัดทั่วประเทศนะครับ แบ่งออกเป็นโครงการประเภทคอนโดมิเนียม 22 โครงการ แล้วก็ประเภทแนวราบอีก 20 โครงการครับสำหรับไฮไลท์ของปีนี้คือการกลับมาเปิดตัวอีกครั้งของหลาย ๆ แบรนด์ที่รองรับหลาย ๆ segment เลยครับ เช่นแบรนด์ The Origin ที่เป็นคอนโดมิเนียมสำหรับกลุ่ม First Jobber แบรนด์เบลกาเวียนะครับกลับมาเจาะตลาดบ้านเดี่ยวใน segment Luxury นอกจากนั้นนะครับเขาจะมีโครงการประเภท Mixed Use ที่เตรียมจะไปเปิดตามจังหวัดหัวเมืองต่างๆ เช่นภูเก็ต ขอนแก่น เชียงใหม่ โคราชด้วยครับ โดยจะมีทั้งบ้าน คอนโดมิเนียม อาคารสำนักงาน และก็ห้างสรรพสินค้าภายใน ที่เขาต้องการที่จะต่อยอดความสำเร็จจากโครงการ Origin District แหลมฉบังศรีราชา และ Origin Smart City ระยองด้วยครับ มาถึงอันดับที่ 2 ในปีนี้นะครับกับแสนสิริที่ต้องบอกว่าเป็น Developer ที่น่าจับตามองเอามากๆครับเพราะปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาทำยอดขายได้ถึง 50,000 ล้านบาททำให้ในปีนี้เขาเดินหน้าต่อยอดความสำเร็จโดยการเตรียมจะเปิดทั้งหมด 52 โครงการนะครับมูลค่ารวม 75,000 ล้านบาท เตรียมทุบสถิติ All Time High ของตัวเองเลย โดยจะแบ่งออกเป็นโครงการแนวราบทั้งหมด 30 โครงการ แล้วก็โครงการประเภทคอนโดมิเนียมอีก 22 โครงการครับ ไฮไลท์ในปีนี้ของแสนสิริเนี่ยผมมองว่ามีหลายโครงการเลยครับ เริ่มกันที่โครงการนาราสิริพหลวัชรพลที่เขาต่อยอดความสำเร็จจากปีที่ผ่านมาของโครงการนาราสิริกรุงเทพกรีฑาที่ปิดการขายในเวลาเพียงแค่ 1 เดือนเท่านั้นครับ และการกลับมาของแบรนด์บูก้านที่รอบนี้เขาจะเปิดตัวเป็นบูก้าน Exclusive Residence ใน 3 ทำเลนะครับ กับทำเลกรุงเทพกรีฑาพัฒนาการแล้วก็พระราม 9 เหม่งจ๋ายครับ รวมถึงจะมีแบรนด์ใหม่ๆในทุกๆ segment ถึง 9 แบรนด์เลยครับ เริ่มที่กลุ่ม Luxury Collection นะครับที่จะเป็นบ้านเดี่ยวราคาเริ่มต้น 25 ล้านบาทขึ้นไป กับแบรนด์ Number 19 และแบรนด์ซีรินซิริ กลุ่มทาวน์โฮมระดับพรีเมียมทำเลในเมืองกับแบรนด์นารินซิริและออมเบร กลุ่มคอนโดมิเนียมกับแบรนด์ฮับและกาบาน่าสในทำเลหัวหิน และยังมีอีก 3 แบรนด์คอนโดที่จะเป็นแบรนด์ที่มีเฉพาะ location นั้นๆ จะมีชื่อและเปิดตัวใน location ไหนต้องรอติดตามกันต่อไปครับ โดย Developer ที่วางแผนที่จะเปิดตัวโครงการสูงที่สุดในปีนี้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับ เป็นหน้าเดิมอย่าง ap Thailand ที่เขาเป็นแชมป์เก่าของปีที่แล้ว ที่เขาเปิดตัวไปทั้งหมด 51 โครงการมูลค่ารวม 60,000 กว่าล้านบาทนะครับ แต่ในปีนี้เนี่ยเขามาแบบดุดันกว่าเดิม โดยการวางแผนที่จะเปิดทั้งหมด 58 โครงการมูลค่ารวม 77,000 ล้านบาทเลยทุกคน โดยจะเน้นไปที่โครงการแนวราบเช่นเดิมครับ สังเกตดูนะครับว่าในปีนี้เนี่ยจำนวนโครงการอาจจะเพิ่มจากปีที่แล้วไม่ได้มากนัก แต่มูลค่ารวมเนี่ยเพิ่มขึ้นเยอะพอสมควรเลยครับ เพราะว่าเขาต้องการที่จะโฟกัสที่2 segment บนที่ Luxury และ Super Luxury นะครับ โดยไฮไลท์นะครับจะเป็นโครงการ The City ที่เป็นบ้านเดี่ยวโมเดลใหม่ที่ตั้งอยู่บนที่ดิน 100 ตารางวาขึ้นไป โครงการบ้านกลางกรุงนะครับที่จะเป็นบ้าน 4-5 ชั้นในทำเลในเมืองนะครับ แล้วก็โครงการ The Palazzo ที่เป็นบ้านเดี่ยวไซส์ใหญ่ระดับราคา 70-100 ล้านบาทครับ อย่างไรก็ตามนะครับในปี 2566 นี้เนี่ยก็ยังมีเรื่องที่ต้องคิดและทำการบ้านกันอีกเยอะนะครับ เพราะไหนจะมีเรื่องของภาวะเงินเฟ้อ ดอกเบี้ยขาขึ้น ต้นทุนค่าแรงและวัสดุที่สูงขึ้นนะครับ รวมถึงมีมาตรการ LTV และก็ภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างด้วย ดังนั้นความเข้มงวดในการปล่อยสินเชื่อของธนาคารก็จะสูงยิ่งขึ้นเช่นกันครับ โดยจากภาพรวมโครงการที่จะเปิดตัวในปีนี้นะครับ ถ้าสังเกตดูเนี่ยหลาย ๆ Developer เขาลด Product ประเภท Economy ลงนะครับ เพราะว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยตลาดเน้นไปที่กลุ่มบ้านและทาวน์โฮมที่มีราคาเริ่มต้น 2-5 ล้านบาท ปรากฏว่ามีอัตราการกู้สินเชื่อไม่ผ่านสูงครับ ดังนั้นในปีนี้นะครับ Developer ส่วนใหญ่เลยกระโดดลงไปเล่นในกลุ่มตลาด Luxury มากยิ่งขึ้น เพราะกลุ่มนี้เนี่ยมีความต้องการและก็สภาพคล่องที่สูงกว่านั่นเองครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับภาพรวมของ Developer ที่มีแผนการเปิดตัวโครงการที่มีมูลค่าสูงที่สุดในปี 2566 นี้ จริงๆ แล้วเนี่ยก็มีอีกหลาย ๆ เจ้าที่น่าสนใจเลยนะครับสำหรับใครที่อยากได้ข้อมูลเชิงลึกหรือว่ารายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยเราก็มีบทความเจาะลึกไว้บนเว็บไซต์ของ ThinkofLiving ด้วยครับ แล้วกลับมาอัปเดตข่าวสารในวงการอสังหากันใหม่กับ Think's Update สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ